เอาละครับ เห็นอันดับที่5ไปแล้วนะครับโป๊ไปแล้ว4มาริโอไปแล้วเหลือ3 2และ1จะเป็นใครกันบ้างทั้ง3ท่านเชิญจัดอันดับครับ
ไม่รู้จะยังไงอ่ะ
ฮะ นี่แหละ ไม่เปลี่ยน เหมือนกันปะ
มันลุ้นกันที่ณเดชน์กับ บอยนี่แหละ
เนาะ1 กับ 2 ก็ได้เห็นบอย
เออพอก็ต้อง
นะครับทั้ง3ท่านจัดอันดับกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาดู3อันดับที่เหลือดีกว่ามาเริ่มจากคุณอุ้มก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
3พอสลันนะครับ2บอยปกรณ์1ณเดชน์
ค่ะ
ตอนนี้จัดตามอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ <laughs> ก็ยังจัดตามความรู้สึกมัน
ตามอารมณ์ตัวเอง
เอาความรู้สึกตัวเองตั้งต้น
<laughs> ไม่จริงๆ ถ้ารู้สึกเองจริงๆอ่ะถามว่าณเดชน์กับบอยอ่ะเราเลือกก่อนบอยก่อนคนแรก คนที่สองค่อยเป็นณเดชน์แต่ว่าถ้าดูจากโพลแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าณเดชน์เขามาแรงจริงๆมากๆด้วยกระแสของละครด้วยผลงานโฆษณาเราเห็นผลงานเขาเยอะมากค่ะแล้วก็ไปไหนแล้วคือเคยมีโอกาสได้เจอณเดชน์ตัวจริงแล้วแบบอุ้ย
ครับ
น่ารักมาก
ทำไมครับอยากเข้าห้องน้ำหรืออะไรฮะรู้สึกแบบเสียงสั่นๆยังไงฮะ
ไม่ ตอนแรกก็แบบไม่ได้อินณเดชน์เท่ากับบอยนะตอนที่ยังไม่เจอณเดชน์ตัวจริงก็รู้สึกแบบบอยยังเป็นที่หนึ่งในใจฉัน
อ่า อ่า
แต่พอดีมีโอกาสไปกินข้าวแล้วณเดชน์นั่งอยู่ข้างหลังพอดีค่ะแล้วอุ้มไปกับชมพู่ก่อนบ่ายแล้วเขาเล่นละครชมพู่ก่อนบ่ายเขาก็หันมาแบบพี่อุ้มสวัสดีครับแล้วก็แบบโอ้
ครับ
my god ณเดชน์ตัวจริงแบบ น่ารักมากแล้วแบบ
พังงะเลยใช่ไหมพังงะเลย
พังงะเลยเราเลยแบบโอ้โหถ้าเลือกจริงๆแล้วเราว่าณเดชน์ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากกว่าบอยอะค่ะ แต่บอยก็ยังเป็นที่รักของพี่อยู่นะคะพี่ก็ยังรู้สึกว่าน้องบอยน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเลือกตามผลโพลคิดว่าน่าจะเป็นณเดชน์มาก่อน
น่าจะอย่างนั้น มาที่ดีเจเจ๊แหม่มครับ
ใช่
คืออันดับ3เราดึงออกมาก่อน
ครับ
อย่างพอสรันเนี่ย เราว่า เขาน่าจะเป็นรุ่นน้องที่คนอาจจะเห็นหน้าเขาถ้าเทียบกับ2คนแรกเนี่ย
ครับ
น้อยกว่า
ครับผม
อาจจะด้วยละครน้อยกว่าผลงานโฆษณาน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่โอเคอะช่องก็อาจจะแมสหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
น้องพอชน่าจะอยู่อันดับ3ส่วนบอยกับณเดชน์เนี่ย เราเอาความรู้สึกตัวเองวัด
ครับ
ณเดชน์เขาจะดูเป็นหล่อแบบเทพอะ คือ เอาไว้บนนั้นแหละคือแบบจะได้กอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าทำไมมันหล่อจังเลยจะแบบ
หล่อทุกองศา
มันแบบ นิ่งๆก็หล่อยิ้มก็หล่อทะเลนก็หล่ออะไรเงี้ยแต่บอยเขาจะหล่อแบบ
ครับ
เหมือนติดดินอะ
อืม
เซอร์เซอร์เซอร์
ถูก หล่อแล้วรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาเดินมาสองคนเนี่ยเราไปเดินในห้างแล้วเราอยากวิ่งเข้าไปคุยกับใครมากกว่ากันหรือไปขอเขาถ่ายรูปใครมากกว่ากันเราจะรู้สึกว่าอยากเข้าไปกับบอยมากกว่าเพราะบอยดูเป็นชีวิตจริงอะ
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ส่วนณเดชน์เขาดูแบบโอ้แกยืนหล่อๆไปเถอะฉันชอบมองแบบนี้มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ขอโทษที่พูดจริงนะน้อง
ดีเจเจ๊แหม่มดีเจเจ๊แหม่มเหมือนเป็นคนมีทางเลือกตลอดเวลา
<laughs> แต่ไม่ได้ถามเขาเลยนะ
มีแบบเลือกได้ตลอดเวลาตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ มาที่คุณเจนครับ
เจนค่ะนี่
3พอสรันนะครับ2เป็นณเดชน์และ1เป็นบอยปกรณ์
ใช่
แตกต่าง
แตกต่างค่ะคิดว่า ก็เหมือนอย่างที่ดีเจเจ๊แหม่มบอกก็คือพอสเนี่ยเป็นแบบเป็นน้องใหม่ที่ไม่แน่ปีหน้าอาจจะแซงขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยคงต้องยกให้2คนนี้ไปก่อนตอนแรกเนี่ย ก็คิดว่าจะเป็นณเดชน์เหมือนกันเบอร์หนึ่งแต่คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่มันน่ากอดเนี่ยถ้าในชีวิตจริงอะถ้าเจอณเดชน์ เขาอย่างที่บอกเหมือนกันเขาแบบว่าดูแบบ สัมผัสยากนิดนึงเพราะว่าเขาดูห่างไกลเหลือเกินอะไรเงี้ยแบบหล่อแบบห่างไกลอ่ะแบบฉันคงไม่มีชาตินี้ไม่มีปัญญาได้กอดเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นธรรมดาธรรมดาใช่ไหมแต่อย่างบอยอ่ะถ้าเราเจอเราคงแบบเราก็มีลุ้นได้เหมือนกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกไหมคือเขาแบบสัมผัสได้ คือเขาสัมผัสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำโพลว่าคนไหนน่ากอดบอยน่าจะมีสิทธิ์ที่เราได้กอดมากกว่าณเดชน์
นี่เหมือนเอาตัวเองวัดนะ เอาตัวเองวัดว่าเอ๊ะจะจัดอันดับยังไงดีดีดีครับดีดีตอบมาแล้วนะครับพร้อมฟังผลหรือยังครับ
พร้อมนะครับ
หายใจลึกๆดีไหมฮะหายใจลึกๆนะครับหายใจลึกๆอันดับที่1ดาราหนุ่มน่ากอดประจำปี 2554 ได้แก่
ทำไมถึงได้ขนาดนี้
เขาหล่อมาก
ได้ยินเสียงแว่วๆว่าเขาหล่อมาก
เขาหล่อมาก
อันดับที่1ดาราหนุ่มน่ากอดประจำปี 2554 ได้แก่ บอยปกรณ์ครับ
เลิศนะ
อันดับที่1บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ นาทีนี้ก็คงจะเป็นใครไม่ได้แล้วจริงๆสำหรับผู้ชายเคราเสน่ห์คนนี้ บอยปกรณ์หนุ่มหล่อหน้าตี๋ไว้หนุ่ม
น่าจะเป็นเคราผมมั้งไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นแบบว่าหน้าโฉดๆหน่อย
กับความสูง 183 เซนติเมตรและน้ำหนัก 66 กิโลกรัม
อาหารจานโปรดก็ คงเป็นเมนูที่เกี่ยวกับเนื้อวัวอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทานเนื้อวัวมากครับผม
ด้วยมาดกึ่งเนียบกึ่งเซอร์ที่มีลักษณะดึงดูดใจสาวๆเสียเหลือเกิน
ผู้หญิงในสเปคใช่ไหมฮะความจริงแล้ว ผมเนี่ยไม่ค่อยมีสเปคตายตัวเท่าไหร่คือถ้าน่ารักก็โอเคอะไรเงี้ย
เพราะทั้งหล่อทั้งเซอร์ อีกทั้งตาก็ใสเคราก็สวย ดูสไตล์แมนๆแบบ bad boy นิดๆบวกกับดีกรีเภสัชกรจากรั้วจามจุรี
พี่บอยปกรณ์ค่ะ
บอยปกรณ์นะคะ ชอบแบบมีหนวดอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหี้ยมดีชอบ
บอยปกรณ์จ้ะ เพราะว่าเขาดูหล่อเข้มแล้วก็บุคลิกดีค่ะ
มาให้กอดได้ไหมอะน่ารักอะขอกอดคืนนึง
วิธีคลายหนาวอะครับ ถ้าสาวๆไม่มากอดเราเราก็ไปกอดสาวๆ
สาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองจึงพากันทุ่มคะแนนโหวตให้กับหนุ่มบอย จนได้ขึ้นแท่นมาเป็น ผู้ชายเนื้อหอมที่น่าโอบกอดที่สุดในปีนี้
ใครที่ยังไม่มีใครให้กอดก็มากอดผมได้นะครับผม
เรียกว่าเกือบร้อยละร้อยอ่ะใช้คำว่าร้อยละร้อย
น้องบอยของพี่
จับต้องได้เขาเป็นคนจับต้องได้
ต้องได้
เขาเป็นคนจับต้องได้โอ้โหเรียกว่าในวันนี้สนุกสนานกันทีเดียวนะ